สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว ทนายเจมส์แนะวิธีจบดราม่ากานต์เสือและกวาง จากประเด็นร้อนแรงของครอบครัวสุขพิมายของร็อกเกอร์รุ่นใหญ่เสก โลโซ ที่ตอนนี้ลูกๆด้านเสือและกวางก็ได้ยื่นคำร้องขอความคุ้มครองต่อศาลและขอให้แม่กานต์วิภากรได้ตรวจสุขภาพ ในขณะที่กานต์ก็ได้โพสต์ตอบกลับที่บอกให้ไปตรวจด้วยกัน ใครกันแน่ที่บ้า ล่าสุดทนายเจมส์ นิติธรแก้วโตได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ โดยได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กระบุว่า รักแม่อย่าทำร้ายแม่ จบแบบเงียบๆดีกว่าไหม ผู้ใหญ่ที่ยืนข้างๆเด็กให้สติเด็กด้วย ชนะพ่อแม่ยังไงก็บาป เชื่อผมเถอะ ส่วนอีกโพสต์ได้บอกว่า ดีใจหรอที่เห็นแม่โดนคนอื่นด่า เรื่องในครอบครัวจบแบบเงียบๆก็ได้ มีอะไรคาใจพูดจะได้เคลียร์ใจ ถ้าจะโดนแม่ทำร้ายจนตายไม่ต้องรอให้โตขนาดนี้หรอกครับ แค่เปิดใจ จบโดยทนายเจมส์ได้เปิดเผยว่ายังไม่ได้รับดูแลคดีให้กับกานต์ เพียงแค่ให้คำปรึกษาเบื้องต้น ชี้แนะแนวทางเท่านั้น เพราะยังไม่รู้ว่าศาลจะรับฟ้องหรือไม่ แต่ส่วนตัวเห็นด้วยที่ลูกใช้สิทธิทางศาลในการให้คุ้มครอง ถ้าน้องรู้สึกอันตราย ไม่ปลอดภัย แต่ไม่เห็นด้วยที่เอาเรื่องภายในครอบครัวมาออกสื่อ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ที่นี่ .com อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ